คลองลาน ต้นสายธาราแห่งกำแพงเพชร อุทยานแห่งชาติคลองลาน เป็นอุทยานแห่งชาติในจังหวัดกำแพงเพชร มีพื้นที่มากกว่า สองแสนหกหมื่น ไร่ ได้รับการจัดตั้งให้เป็นอุทยานแห่งชาติอย่างเป็นทางการ ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สามารถเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว หรือรถโดยสารประจำทาง ภายในอุทยานมีร้านอาหารและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไว้บริการภายในเขตอุทยานมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกคลองลาน ต้นน้ำสำคัญของแม่น้ำปิงและลำธารอีกหลายสาย มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อย เมตร และกว้าง สี่สิบ เมตร บริเวณรอบๆน้ำตกมีธรรมชาติที่สวยงาม ร่มรื่น และมีโขดหินน้อยใหญ่ เหมาะสำหรับการพักผ่อนและเล่นน้ำ น้ำตกคลองน้ำไหล มีอีกชื่อคือน้ำตกปางควาย มีความสวยงามโดดเด่นด้วยลานหินกว้างสีดำวาววับและสายน้ำที่ไหลลดหลั่นกันลงมาเป็นชั้นๆ รวม เก้า ชั้น คลองสวนหมาก เกิดจากซับน้ำในป่าอุทยานแห่งชาติคลองลานและคลองวังเจ้า มีลักษณะเป็นแก่งหินและเนินทราย น้ำไหลตลอดทั้งปี มีกิจกรรมพายเรือคายักให้เล่นฟรี และมีลานกางเต็นท์ที่เป็นมิตรต่อสัตว์เลี้ยง กิจกรรมที่สามารถทำได้ในอุทยานนั้นมี เดินป่าศึกษาธรรมชาติ ชมสัตว์น้อยใหญ่ภายในผืนป่าคลองลาน มีโอกาสเจอนกหายาก ผีเสื้อหลากสี หรือเสือโคร่ง เล่นน้ำตก ล่องลำธาร สนุกสนานคลายร้อนได้ทุกเพศทุกวัย โดยช่วงที่นิยมและเหมาะสมที่สุดจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมหรือช่วงหน้าฝนนั่นเอง กางเต็นท์นอนป่า ซึมซับธรรมชาติยามค่ำคืน สามารถทำได้แล้วที่ลานแก้ว ซึ่งเป็นพื้นที่กางเต็นท์ที่อยู่ในโซนที่ทำการของอุทยาน โดยต้องนำเต็นท์ไปเอง และจองพื้นที่ให้เหมาะสมกับขนาดของเต็นท์ นอกจากนี้ยังมีจุดกางเต็นท์ที่น้ำตกคลองน้ำไหล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติคลองลานด้วย พาขยะกลับบ้าน เป็นการนำขยะออกไปทิ้งด้านนอกอุทยานเพื่อแลกกับต้นไม้กลับบ้านไปปลูกที่บ้านหนึ่งต้น อุทยานแห่งชาติคลองลานเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ สี่สิบสี่ ของประเทศไทย มีลักษณะเด่นคือเป็นป่าต้นน้ำลำธารที่อุดมสมบูรณ์ เป็นถิ่นอาศัยของเสือโคร่ง สมเสร็จ นกยูงไทย และป่าภายในพื้นที่อุทยานแห่งชาติคลองลานนั้นมีอายุกว่า หนึ่งพัน ปีเลยทีเดียว น้ำตกโปรยพรม สายลมพลิ้วผ่าน สายธารชุ่มชื้น กลางป่าพฤกษ์พันธุ์ อุทยานแห่งชาติคลองลานเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ โอบล้อมร่างกายและจิตใจด้วยธรรมชาติและสายน้ำ ไม่ต้องพบเจอกับความวุ่นวาย ผ่อนคลายกลางผืนป่าอย่างแท้จริง